สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับยูฮูอีกแล้วนะคะ วันนี้ยูฮูก็จะพาไปกินอีกแล้วค่ะ เรื่องกินขอให้บอกยูฮูเลยค่ะ ร้านไหนดีร้านไหนเด็ดนะคะ มีเวลาก็จะตามไปเต็มที่เลยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารบ้านตานิดนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ รู้สึกว่าร่มรื่นนะคะแล้วก็เย็นสบายมากเลยค่ะ อันนี้เป็นรูปถ่ายนะคะ โต๊ะที่เราเล็งไว้นะคะ นี่เลยเป็นโต๊ะริมน้ำแบบนี้ค่ะ แต่ว่าใครที่จะนั่งนะคะ ต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นนั่งกับพื้นนะแล้วเขาจะมีเบาะให้ มาแล้วนะคะ สั่งอาหารมาแล้วนะคะ ก็เป็นหมูกรอบผัดพริกเกลือนะคะ ผัดสามเหม็น หอยจ้อปูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ริมน้ำหน้าเราเลยนะคะ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกสักหน่อยค่ะ นั่งกันเป็นเพลินมากเลยเพื่อนคือนั่งจนแบบเกือบจะหลับเลยเพราะว่าลมเย็นมากค่ะ ก็ไม่ลืมเก็บภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้ มาดูหอยจอปูค่ะ ปูเต็มมากค่ะ แทบจะไม่เหลือพื้นที่ให้อย่างอื่นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนที่เราทานข้าวไปแล้วก็ดูไปนะคะ แล้วก็มาคุยผัดสามเหม็นกันต่อค่ะ กุ้งตัวใหญ่มากเพื่อนๆ แล้วก็อร่อยมาก อันนี้คือแกงรันจวนค่ะ ชอบมากเพิ่งเคยทานครั้งแรกนะคะ ใครที่อยากได้ร้านอาหารบรรยากาศดีแบบนี้อาหารอร่อยก็แวะไปได้นะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนใกล้ค่ำค่ะ ลมเย็นมากฝนเริ่มมาแล้วนะคะ